วิปัสสนาเขาสอนเนี่ยนะตั้งแต่ระยะที่หนึ่ง ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนออันนี้คือระยะที่หนึ่ง ระยะที่สอง ยกหนอเหยียบหนอ ระยะที่สาม ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ ระยะที่สี่ยกส้นหนอ ยกหนอย่างหนอ เหยียบหนอระยะที่ห้า ยกส้นหนอ ยกหนอย่างหนอลงหนอ ถูกหนอระยะที่ห้าระยะที่หก มีกดหนอต่อท้ายอีกอันนึง ทำไมต้องฝึกเป็นระยะฝึกความช้า แต่ที่หลวงตาเดินหลวงตาไม่ได้เดินช้าไม่ได้เดินกำหนด กำหนด กำหนดแต่หลวงตาเดินเร็วๆที่ผมให้เดินเร็วๆให้เดินเอากำลังขาเพื่อไม่ให้มันเซ ความหมายอ่ะเข้าใจไหมบอกให้หลวงตาเดินเร็วๆไปก่อนเดินฝึกกำลังก่อนให้มันมีกำลังขาก่อน มันถึงจะไปฝึกช้าได้เพราะไม่งั้นไปยกปุ๊บก็เอ็นซ้ายเอ็นขวานะเห็นไหมขาไม่มีกำลัง แล้วหลวงตาได้เดินบิณฑบาตทุกวัน มันก็มีกำลังขาอยู่แล้วก็ทีนี้ก็ฝึกช้าพอมันได้กำลังแล้วก็ฝึกช้า ยกขึ้นข้างไว้ยืนขาเดียว ยกขึ้นไว้ข้างหนึ่งให้ยืนขาเดียว ลงหนอ ค่อยๆลง แตะพื้นหนออย่างเงี้ยสัมผัสรู้อะไรคือรู้หมด แต่ทำไมต้องเอาหนอมาไว้ท้าย หนอนี่เป็นตัวสรุป เป็นตัวสรุปที่ผมใช้มานะลองลองลองฝึกตามวิปัสสนาที่เขาสอนมา ซ้ายย่างซ้ายนี่ยังไม่ได้ยกนะซ้ายนี่แค่ให้รู้ตัวว่าเป็นข้างซ้ายเฉย ซ้าย ย่างย่างค่อยยกขึ้น หนอนี่แตะพื้นแล้ว เห็นไหมเนี่ยทำไมต้องทำให้มันเป็นระยะล่ะฝึกใจตัวเองเนี่ยฝึกการกำหนดฝึกสติตัวเองให้มันกำหนดเป๊ะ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 นั่นแหละสติมันจะใสขึ้นมา แต่ถ้ามันกำหนดอะไรไม่ได้เลยมันก็ไม่มีอะไรเลยเข้าใจไหมล่ะมันต้องฝึกกำหนดทรมานตนเองอะ ฝึกตัวเองให้ทำนะดัดสันดานตัวเองอะจิตมันรักสุขเกลียดทุกข์อยู่แล้วมันไม่อยากทำหรอกสิ่งที่เป็นทุกข์ไอ้มาเดินซ้ายหนอไอ้ย่างหนอขวาหนอเนี่ยมันมันทุกข์ไงมันน่าเบื่อมันไม่ทำ แต่ที่เราจะทำคือเราฝึกไงกรรมฐานคือการฝืนใจตัวเอง ฝืนใจที่จะทำให้ได้ประกอบด้วยวิริยะคือความภาคเพียรที่จะทำ แล้วประกอบด้วยขันติความอดทนอดกลั้น ต้องฝึกทนอดทนอดกลั้นเหมือนกันนะ ฝึกไปว่างๆฝึกไปแล้วก็ ทำคุณเนี่ยเพิ่มเข้าไปด้วย หลวงตาไม่ทำคุณไปฝึกอย่างเดียวไม่มีพื้นฐานมันไม่แข็งแรง ทำหนุนทำนี่รดน้ำต้นมงต้นไม้กวาดถูล้างห้องน้ำน้ำทำไป ผมนี่ล้างห้องน้ำมากี่ปีเนี่ย ไม่ใช่น้อยทั้งทั้งที่ห้องผมก็มีห้องน้ำผมก็มีแต่ผมก็ไปล้างห้องสาธารณะ เจ็ดสองสิบสี่นู่นอีกเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดกับอีกสี่ห้องยี่สิบห้าห้อง เห็นไหมล่ะ ยี่สิบห้าห้องผมล้างหมดอะศาลาหลังนู้นก็ล้าง ไม่ใช่ธรรมดานะขัดทุกห้องแล้วทุกห้องขาวสะอาดเลยผมขัดไม่มีลาไม่มีอะไรขึ้นเนี่ยอันนี้ปล่อยกันจนโอ้โหลาเลอะเขอะไปหมด ขอบ ชักโครกนั่งข้างบนข้างล่างนี่ลองเอามือไปลูดปื้นเป็นขี้เหลืองๆออกมาเต็มเลยเห็นไหม คราบ ผมนี่นั่งลงขัดเลยฟองน้ำเนี่ยสกอตไบรท์เขียวๆเนี่ยขัดใส่กับแฟบ แฟบเนี่ยซื้อมาเป็นถุงใหญ่ๆเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยได้ซักผ้าแต่ก่อนโยมแม่ซื้อมาให้ถุงใหญ่ๆส่วนมากผมไปล้างห้องน้ำหมด ได้ซักผ้าไปสองรอบมั้ง ซักผ้าได้สองรอบแฟบถุงนั้นหมดอ่ะ พอล้างห้องน้ำอยู่เรื่อยๆเนี่ยห้องข้างหลังนี่แต่ก่อนนี่ไม่ได้เป็นอย่างนี้อันนี้มาทำใหม่ แต่ก่อนยิ่งเป็นโถส้วมทั้งหมดแล้วสกปรกขัดโอ้โหตะโคงตะไคร่น้ำ นั่งทำไปให้มันเพลินไปให้ให้มันข้ามไปวันหนึ่งวันหนึ่งอย่างเงี้ยเข้าใจไหม เพราะหลวงตาเอาเอาเดินจงกรมก็ไม่ได้เอานั่งสมาธิก็ไม่ได้ฝึกตัวเองยังไม่ได้มันต้องไปฝึกพื้นฐานฝึกคุณขึ้นมาก่อนคุณประโยชน์เขาเรียกว่าคุณประโยชน์ ให้มันมีกำลังก่อนเอาตัวนี้มันเกื้อหนุนเห็นหลวงตาสินทรัพย์พูดไหม คนอื่นเขานั่นมาปุ๊บนี่แต่ก่อนนี่กูนี่ลงไปก่อนเขาเลยแม้กระทั่งอาสนะเณรกูยังปูให้เห็นไหม เออเห็นครูบาอาจารย์อุ้มบาตรมากูรีบไปคว้าเลยเอามาห้อยคอตัวเองเลยให้มันหนักๆเห็นไหมฝึกตัวเองอ่ะ สลงสลากวาดเรียบถูเรียบร้อยคนอื่นมาทำไม่ทันแล้วคนอื่นเข้ามาตามเวลาแต่แกไปก่อนเวลาแกไปทำคนเดียว ไม่ได้ทำเพื่อเอาหน้านะแต่ทำเพื่อฝึกตัวเองอ่ะ เข้าใจไหม เนี่ยคือเขาเรียกปรี่เข้าหางานเลยปรี่เข้าทำคุณก่อน แต่ที่ผมไม่พูดเพราะอะไรเพราะหลวงตาเป็นพระหลวงตาเป็นพระที่มีอายุผมเลยไม่พูดเรื่องนี้ตอนนั้น เลยให้ฝึกอย่างเดียวแต่ดูแล้วหลวงตาไปไม่ได้ มันมันมันคุณมันไม่พอ หลวงตาต้องเพิ่มคุณเข้าไปอีกสลงศาลาก็กวาดเอาเองทำเอาเอง เดินขึ้นไปปุ๊บจับไม้กวาดก่อนเลยอันดับแรกกวาดขี้ฝุ่นออกมาให้เรียบร้อยก่อนหรือจะถูด้วยก็แล้วแต่ มันทำได้หมดนั่นแหละมันอยู่ที่หลวงตาจะทำไม่ทำ ที่ผมพูดนี่เป็นภาพรวมนะเนี่ย ทำไมใบไม้เนี่ยวันหนึ่งสองวันผมกวาดทิ้งบางทีก็วันวันละครั้งบางทีก็สองวันสามวันกวาดทิ้ง ผมถือว่าผมโชคดีนะผมไม่ได้รังเกียจต้นไม้แต่ก่อนเนี่ยผมโวยวายให้มันอยู่มึงจะร่วงทำหาอะไรนักหนาวะ <laughs> โวยวายให้ต้นไม้ พอหลังๆมาโอ้มันทำให้เรามีประโยชน์นี่หว่าให้เราได้เหงื่อออกให้เราได้มีกำลังให้เราได้สดชื่นเห็นไหมมันให้เราต้องหลายอย่าง แต่เราไม่สังเกต เห็นไหมไอ้คนที่ขี้เกียจก็อู้ ขี้เกียจว่ะ ไม่อยากทำอย่างนี้เพราะมันมองไม่เห็นประโยชน์ในร่างกายตัวเองที่จะได้รับจากต้นไม้ ใบไม้ร่วงมาปุ๊บเราจับไม้กวาดกวาดเหงื่อท่วมตัวนี่เราได้อะไรบ้างได้ความสดชื่น ได้กำลังรู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้นแข็งแรงขึ้นนี่เนี่ยเพราะเหงื่อมันถ่ายเทออกของเสียออก เห็นไหมมันดีต่อร่างกายไหมล่ะผมไปล้างห้องน้ำนี่เปียกทั้งตัวเหงื่อทั้งเหงื่อทั้งน้ำน่ะไม่รู้ว่าเหงื่อหรือน้ำเหงื่อนี่ท่วมเพราะในห้องน้ำไม่มีพัดลมมันร้อนน่ะ ขัดถูข้างฝาอันดับแรกนี่ ละเลงแฟบใส่กระแป๋งไปเทจ้วกใส่คอห่านนั่นก่อนปุ๊บแล้วโคลยโคลยแช่ไว้ก่อนแล้วก็ล้างข้างฝาสกอตไบรท์ถูข้างฝาถูทีละแผ่นแผ่นกระเบื้องทีละแผ่นทีละแผ่นลงไปลงไปจนถึงพื้นแล้วก็ถูมาแถวที่สองทีละแผ่นทีละแผ่นขึ้นมา ผมทำขนาดนั้นนะ ปกติปุ๊บจับปุ๊บมันจะลูดพูดพูดยาวๆใช่ไหม แต่มันไม่เกลี้ยง เด็กวัดน่ะผมเอาไว้นั่นโขกหัวมันน่ะดูดิมึงถูเนี่ยมันเกลี้ยงไหมเนี่ย มึงถูทีละแผ่นเลยบอกสั่งมันถูทีละแผ่น สะอาดลิบ ไอ้วิทย์นี่ไปนอนเล่นเลยก่อนไปนอนเล่นในห้องน้ำเลยเพราะห้องน้ำมันสะอาดตอนนั้นน่ะไม่มีสกปรกเลย ขอบคราบเหลืองคราบอะไรผมไล่ชี้ชี้ชี้นี่นี่นี่ไม่สะอาดนี่ไม่สะอาด มันล้างเสร็จปุ๊บมันล้างห้องหนึ่งใช่ไหมไอ้ก่อนล้างหนึ่งเต้ล้างห้องหนึ่ง ผมล้างอีกห้องหนึ่งพอล้างเสร็จปั๊บมันบอกว่าเสร็จแล้วหลวงพี่เสร็จแล้วปุ๊บผมก็ไอ้เต้มานี่ก่อนเอาทีละคนเข้าไปสำรวจแล้วชี้ชี้ไปยกถังมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยริมๆเนี่ยคราบเหลืองนั่นเห็นไหมตรงนู้นน่ะเหลืองๆนี่นี่ดำๆนี่เห็นไหมชี้เอาทีละหน่อยเก็บ ผมทำขนาดนั้นเลยนะ ผมฝึกความอดทนผมไปด้วยแล้วนะความอดทนที่จะไม่โมโหกับพวกมัน ที่จะไม่รำคาญพวกมันเห็นไหมผมได้ความอดทนไหม เออที่ต้องไปจู้จี้จุกจิกกับมันเนี่ย ผมต้องเหนื่อยขนาดนั้นน่ะ นี่แหละคือคุณ แต่หลวงตาไม่ยอมเหนื่อยอะไรเลย เข้าใจไหมล่ะ เข้าใจคำนี้ไหมคำว่าคุณนะประโยชน์ เนี่ยทุกองค์ทุกรูปนะผมสังเกตดูหมดอะ ไม่มีใครมีคุณเลย ส่วนคนที่มีคุณก็เกินอันนี้ก็เกินไป <laughs> เดินทั้งวัน เดินทำนู่นทำนี่เห็นอะไรก็คว้าไปกองไว้กุฏิเจ้าของหมดมันจะกลายเป็นสร้างภพเปรตขึ้นมาอีก อะไรก็อยากได้มาถามว่าอันนี้ใส่บ่อันนี้ใส่อ๋อเอาไปเลยเอาไปเลย ผมก็บอกให้ไปเลยให้ไปเลย ให้อย่างเดียวเลยมาขออะไรผมให้ไปหมดอ่ะ เห็นไหมคุณประโยชน์มันต้องมี ว่าเราอยู่อาศัยอยู่ขี้ทุกวันแต่ห้องน้ำไม่รักษา แล้วถ้าเกิดมันมีเชื้อลงเชื้อราแล้วไปนั่งเนี่ยมันกินตูดหลวงตาเข้าไปทำไง ขัดฟองน้ำ ใส่กับแฟบถูถ้าไม่สะอาดก็ฝอยเหล็กถูแต่ก่อนผมเอาฝอยเหล็กไปถูจน ไอ้นั่นขาวๆหลุดออก กากไอ้พวกเชื้อราที่อยู่กับไอ้ที่เราแผ่นนั่งแผ่นรองนั่ง ไปดูสำรวจห้องน้ำผมดิสำรวจห้องผมนี่ก็ได้เนี่ยเปิดประตูเข้าไปดูว่ามันสะอาดยังไง ตาจะได้มองเห็นว่ามันสะอาดยังไง คนที่ไม่เคยทำไม่มีทางรู้หรอก คนอื่นบอกว่ามันสะอาดอยู่นะผมเข้าไปดูโอ้โหแม่งโคตรสกปรกบอกว่าสะอาด หลายคนที่พูดอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะเขาขี้เกียจแล้วเขาไม่เคยทำ คนที่ไม่เคยทำจะมองไม่เห็นหรอก จริงๆแม้แต่ห้องนอนตัวเองก็สกปรกฝุ่นเต็มเขอะไปหมดอ่ะ เห็นไหมเนี่ยความเพียรมันไม่มี หลวงตาทำนี่หลวงตาคิดว่าหลวงตาทำความเพียรเหรอ เดี๋ยวผมได้เวลาแล้วผมไปเดินก่อนผมได้เวลาแล้วผมไปนั่งก่อน รู้ไหมในใจผมคิดยังไงตอนนั้น ผมไม่ได้สรรเสริญหลวงตาเลยนะ เพราะผมรู้ว่าหลวงตาทำไม่ได้ แต่ผมก็ปล่อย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 ไปก่อนจนจะถึงเวลาที่มันจะที่มันจะควรพูด หลวงตาต้องสร้างคุณประโยชน์พร้อมขึ้นมาแต่ครั้งแรกผมแยบแค่ว่าศาลา แม่ชีเนี่ยมาปฏิบัติทำศาลาสะอาด เห็นไหมอันนี้ผมแยบขึ้นมาก่อน เป็นเป็นเป็นเครื่องขึ้นมาก่อน แล้วแม่ชีก็ลามไปทำห้องน้ำด้วยอะไรด้วย เห็นไหมก็แบ่งเวลาเอาความทุกข์ที่มันปฏิบัติน่ะมันทุกข์เอาเวลาทุกข์ตรงนั้นออกไปทำตรงนู้น เข้าใจไหมเพราะมันหายทุกข์เหงื่อออกอะไรเสร็จเรียบร้อยอาบน้ำก็มาเอาใหม่อย่างเงี้ยเข้าใจไหมมานั่งใหม่มาเดินใหม่อย่างเงี้ย ทำสลับกันไปอย่างเงี้ย ไม่ใช่หลวงตาไปมุ่งอันเดียวแล้วหลวงตาก็ไป มันไม่ได้อะไรอ่ะเข้าใจไหมเหมือนมันซ้ำๆซ้ำๆจำเจแล้วอ่ะ มันชินแล้วอ่ะ เราต้องเปลี่ยนอิริยาบถคำว่าเปลี่ยนอิริยาบถต้องเข้าใจด้วยว่าเปลี่ยนอิริยาบถยังไง ไม่ใช่เปลี่ยนมาแค่ยืนเดินนั่งนอนมันต้องเปลี่ยนไปทำคุณประโยชน์ด้วย เปลี่ยนไปเพื่อให้ร่างกายมันปรับเปลี่ยนไปด้วยอันนี้มันก็ซึมอยู่ไงก็ซึมอยู่งั้นเพราะหลวงตาไม่ได้ออกแรงเต็มที่ เห็นไหมเดินจงกรมก็เดินไปเดินมาพอถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บ อ่ะเอาละนั่งก่อนพอนั่งปุ๊บก็นั่งไปมันก็ถึงเวลาเก่าอารมณ์เดิมอาการเก่าสภาวะเก่าอะไรเก่าหมดเลย เห็นไหมมันไม่มีสิกติผมถึงบอกให้สิกติให้สังเกตให้เปลี่ยนอาการเปลี่ยนอารมณ์ ไม่เชื่อหลวงตาลองทำดูทำเหมือนที่ผมบอก ล้างห้องน้ำ ห้องตัวเองให้มันสะอาดเรียบเลยข้างล่างไม่ให้มีฝุ่น ถูมันทั้งวันก็ได้ แล้วแต่หลวงตา เนี่ยผมไม่ได้ถูแค่รอบเดียวในห้องน้ำเนี่ยศาลาทำไมผมต้องให้ถูสองรอบถูยาวแล้วถูขวางเพราะอะไร เพราะเหมือนกับไถนาเห็นไหมไถนาตรงไปเงี้ยหญ้ามันก็ยังมีโผล่อยู่แต่ถ้าไถขวางปุ๊บอีกรอบนึงหญ้าก็หายเห็นไหม ก็เหมือนกันกับขี้ฝุ่นก็หมดไป แต่ก่อนผมถูซ้ำนะถูยาวสองรอบเลยนะพาเด็กวัดทำ ถูยาวสองรอบถูขวางอีกสองรอบเลยนะเอาจนสะอาดเพราะแต่ก่อนศาลาหลังนู้นมันสกปรกมากมันสกปรกทุกวันเพราะมีแมวแต่ก่อน ล้างขี้แมวพอเอาน้ำล้างน้ำอะไรล้างก็เริ่มหายไปแต่ก่อนเห็บขึ้นเต็มศาลาเพราะไม่มีใครทำก่อนผมบวช ศาลาหลังนั้นปล่อยทิ้งไม่มีใครทำเลยเห็บเต็มเลยได้จงได้ฉัดเอายาไปฉีด พอหลังๆมาผมบอกไม่ต้องฉีดยาแล้วเดี๋ยวผมล้างเองแล้วผมก็ล้างทุกวัน เพราะมันมีแมวอยู่ทุกวันตอนนั้นแมวเยอะด้วย ล้างไปล้างมาพาเด็กวัดไปล้างล้าง ล้างไปล้างมาล้างจนหายจนเห็บเห็บหายไปหมดเองเห็นไหมมันจนเห็บไม่เหลือ